สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ไม่ทราบค่ะ
จัดเปิดกล่องไง
โอ้ วันนี้ได้อะไรครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
อ้าวได้กล่องมาเนาะ
อย่าเขย่าสิ
เพิ่งอย่าเขย่าเดี๋ยวมันมีอะไรแตกเสียหายอยู่ข้างใน เพราะว่าไม่รู้นะคะว่าเป็นอะไรปะเดี๋ยวเราไปให้พ่อดูเลย
นะ ปิดใส่มันด้วย
วันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะซึ่ง
นี่
ฝนตกนะคะฝนตก
พ่อเอามีดไปไหม
ฮะ มีเพาะมีอยู่มั้ง ปะ
นี่ใกล้ๆ
เพาะมีอยู่เลย
พ่อ พ่อครับ มีมีดอยู่นั่นไหม นี่
เราได้รับกล่องมาแล้วเราจะให้ คุณพ่อเป็นคนดูนะคะว่า ในกล่องนั้นเป็นอะไรนะคะซึ่งกล่องใหญ่มาก
โอ้ผมกำลังตามติดคลิปวันเล่นอยู่
อะไร ฮะ
ผมกำลังตามติดคลิปวันเล่นอยู่
เอาต่อไป เดี๋ยวเราให้ ควันเต้ยเราถ่ายทำเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเราต่อ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วไหนเอามาให้คุณพ่อดู
เดี๋ยวจะให้หมูเบลนเปิดเองนะครับเปิดเอง ไม่มีอะไรหรอกข้างในน่ะ
มีแต่ยาไหม
มันเป็นกล่องเปล่า
กล่องเปล่าเขาส่งมาเฉยๆ
ระวังรถสายเด้อ
เจ้ามองยอนนะแน่ตัวไอ้เคนไซกันนง
นี่ตัดเสียงไม่ไฟอยู่ ไม่รู้ล่ะ
เป็นอะไรกล่องทำไมใหญ่จังเลย
เดี๋ยวเราไปดูครับ
อ้าวลุ้นกันหน่อยลุ้นกัน
หนึ่ง สอง สองหนึ่ง หนึ่งสอง
อ้าวไหน โอ้มีคนส่งกล่องมาหลอกเหรอ อ้าว
ตอนแกเขย่ามันก็มีเสียงอยู่นะ
เหรอไหนดูสิเปิดดู
กล่องเปล่าครับ
อ้าวกล่องเปล่า นั่น หมูแบนบอกว่าตอนเขย่าดูก็มีเสียง
นี่อยู่ข้างล่างนี่
ทำไมพอเปิดกล่องออกมาแล้วไม่มีอะไรเลยอ๋อ มันคืออะไร
สายปัก
ฮะ
จับหลัก
โอ้สายปลั๊ก
ไม่ใช่ครับ อันนี้
อ่านดูซิเป็นอะไรเลย
น่าจะเป็นไม้นะครับเป็นไม้
โอ้
ไม้ลอย
เป็นไมลอยนะคะ
ไม่เลย
อันนี้ไว้เวลาสัมภาษณ์นะครับ
โอ้เวลาไลฟ์สดอ๋อรู้แล้วค่ะมาจากไหน
ไลฟ์สดไลฟ์สด
น่าจะมาจาก พี่วันคนเดิมนะคะ FC ของเราโอ
นี่ ต้องเสียบ้ทางโน้นครับ
เสียบได้ไหมนี่
เสียบได้เราเสียบดูก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราลองใช้ดูก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวทดสอบก่อนได้ไหมต้องปิดเครื่องก่อนไหมนี่
จะไปรู้บ่
มันต้องเชื่อมต่ออะไรด้วยเปล่า
ก็ปิดครับ ปิดครับ ปิดครับ
อันนี้เป็นไมค์ลอยนะคะเป็นไมค์ลอย
ไม่มีเชื่อมต่อหรอกครับอันนี้เป็นธรรมดา
ธรรมดาใช่ไหม
เสียบก็เอาเลย
เดี๋ยวเราลองเสียบก่อนนะคะเดี๋ยวลองปิดเดี๋ยวจะอันนั้นให้ดูค่ะลอง
โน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 
ไงพ่อ
อ้าวตอนนี้เราก็เสียบแล้วนะคะไม่รู้จะใช้กับ แบบนี้ได้หรือเปล่า
ลองสิ
ไม่ใช่เขาไว้ไลฟ์สดหรือเปล่าครับ
สดอย่างนี้หรือเปล่า
น่าจะเอาไว้ เราไว้ตอนไลฟ์นะครับเพราะว่าบอกว่าไม่ค่อยได้ยินนะครับก็เลย
โอ้ดูจะจำไม่เลยนะ โลโลก่อน
ลองดูครับลองดูโลโลโล test test โล test test เป็นยังไงบ้างนะครับเสียงซัดแจ๋วไหมครับ ซัดแจ๋วไหมซัดแจ๋วไหมฮัลโหล
ล้อล้อล้อ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนนี้
ยังไงก็ขอบคุณสำหรับ
ล้อล้อล้อ1 2 3
ไมค์นะครับไมค์ของเรานะครับในวันนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่วันนะครับ จากนครสวรรค์นะครับ
เรา ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อที่จะให้ไลฟ์สดเราได้ดำเนินการแล้วก็จะได้ยินเสียงควานเล็กแบบชัดเจน
เพราะว่า บางครั้งบอกว่าเสียงเงียบเหลือเกินนะครับ
เงียบมิดได้ยินแต่เสียงควานพาคนเดียว
ใช่ครับก็ดังแต่ควานพาควานเล็กไม่ดังนะครับ
เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะคะ
ทาง FC ก็เลยส่งไมค์มาให้นะครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าเพราะว่ามี อันนี้ไหม อะไรนะคู่มือการใช้ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ที่กล่องมันอะ
ไม่มี คือเสียบใส่ก็ใช้ได้เลยนะครับเหมือนกับ กับอันนั้นเลย เหมือนกับเราเสียบไมค์ใส่ลำโพง ทาง เครื่องเสียงเหมือนกัน อันนี้เคยเห็นก็ใส่อยู่ครับ ครับ
มันไม่ใช่ไมค์ลอยเนาะ มันเป็นไมค์
ไม่ใช่ไมค์ลอย เพราะว่าถ้าไมค์ลอยนี่ราคาจะแพงนะครับ
อันนี้ทดสอบดูนะคะ
ทดสอบดูนะครับทดสอบดูว่า เสียงของเรานี่จะชัดแจ๋ว ใช้ดีหรือเปล่านะครับเนาะ ยังไงก็ ลองฟังกันดูนะครับว่าเสียงควานเล็กเนี่ย
เดี๋ยวลองเพลง สิครับลองเพลง
จะร้อง จะเพราะขนาดไหนนะครับ
ลองเพลงสักเพลงครับ
สุรินทร์ลาว บุรีรัมย์นะฮะ
ลองเพลง
ร้องเพลงนะฮะ นะฮะ
เพลงอะไร
ก็เพลงนะฮะ
โอ้ยอะไรเยอะ
อยากได้เพลงอะไรก็ขอได้นะครับ รักพี่เป้าไม่ต้องรักมากนะฮะแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะฮะ
อะไรนั่นนะเพลง
นะก็บอกว่าเพลงนะฮะ
โอ้มีใหม่แล้วเอาสักเพลงน้อย ไหนร้องเพลงอะไรเป็นบ้าง
Love you
โอ้โห
เอาแค่นี้พอครับเพราะว่าร้องเพลงไป
ฝนเริ่มหยุดตก
บางทีนะครับอาจพ่อพ่อแม่ FC บางครั้งบางคนนะครับอาจจะนอน ฝันร้ายนะครับ ได้ฟังเสียงเพลงของเราอาจจะฝันร้าย
แร นอยากฟังเสียงเพราะร้องเพลงไหมนี่เพราะกำลังมีไหม
ไหนไหนไหน
อ้าวอยากฟังเสียงเพราะร้องเพลงไหม ฮะเคยฟังเพราะร้องเพลงไหม
เอาเพลงอะไรครับ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันละก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเขาว่างวงสองเขี้ยวไตงวงเขาว่างามีหูมีตาหางยาว
ไม่เอาเพลงแบบนี้เนาะงา
เอาเพลงอะไรฮะ
เพลงแบบ
โดดดิดง
ดู
โดดดีดง โดดดีดงโดดไปก็โดดมา
เพลงอะไรอะ
โดดอีดง
เพลงอะไรที่เจ้าชอบร้องอะเพลงเพื่อชีวิตอะไรแต่ก่อนอะ
ดงอีโดด โอ้เพื่อยืดอะไรครับเอาเพลงอะไรดีเนาะ
เราเคยได้ยินเพลงนึงอะเจ้าร้องเพลง
ก็เคยร้องนะครับแต่ว่าต้องมีเนื้อร้องนะครับเพราะว่านานแสนนานนะฮะ
เอาเพลงอะไรเก่าก็ได้เจ้าชอบฟังอะ
เพลงเก่าๆนะครับเก่าๆก็หยาดนภาลัยนะฮะ
เอาร้องเลย
แต่ชอบฟังนะครับแต่ว่าร้องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราขอฟังเสียงแม่พาดีกว่านะฮะ
โอ้จำเนื้อเพลงไม่ได้
จำไม่ได้ก็เอาแค่
ผมไม่ได้ใช้ไหม
เนาะไม่ต้องใช้ไมค์ครับเพราะไมค์อยู่ทางนู้นแล้วนะครับ
ไม่
ดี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  ดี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 
เดี๋ยวเอาแบบขึ้นต้นนิดนึงนะครับ เบื้องบนเป็นแผ่นฟ้ากว้าง เบื้องล่างเป็นธารน้ำใส
แบบตั้งใจตั้งใจเล่น
ตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงรายเอาแค่นี้พอนะฮะ
โอ้ตบมือนะครับผมตบมือนะครับ
เพราะว่า ไม่ค่อยได้ร้องนานแล้วนะครับเพราะว่าต้องมีเนื้อหาแล้วก็ มี อะไรนะ
ทำนอง
มีทำนองนะครับเพราะว่าไม่เคยร้องนานแล้วนะครับ
เออ
โอ้
ก็ร้องได้แค่นี้นะครับ
อะไร
แต่ถ้าอยากให้เต็มๆก็ต้องมีตั้งคาราโอเกะก็พอร้องได้นะครับ
โนแบน เพิ่งได้ยินครั้งแรกใช่ไหมครับ
เพราะ
ดีดีเด็ด
เคยได้ยินพ่อร้องเพลงแบบนี้ไหม ฮะ เวลาในเราจะช่วยเอาความร่วมมือเลย
ยังไม่เคยเลยอ่ะ
ฮะ ยังไม่เคยเลย โอ้โหแต่ตอนนี้สนใจแต่กาแฟครับ เป็นครั้งแรกที่พ่อร้องโนแบนได้ยินนะเพราะว่า
เป็นคนไม่ค่อยจับไมค์นะครับ
ไม่ค่อยเพราะว่าอย่างนี้ ผู้ชายส่วนมากนี่ถ้าได้ดีกรีนี่โอ้เนาะ
ใช่ครับ
ก็จะชอบก็จะแสดงร้องเพลงแต่ว่า
ควานเล็กไม่มีดีกรีครับ
เราไม่มีดีกรีพักไปนานแล้ว เวลามีงานสังสรรค์เนาะ
ครับก็ไม่ค่อยไปร้องกับเขาแล้วครับ
คนก็ ไปแย่งไมค์กัน แต่เรานี่ไม่มีดีกรีแบบว่ากระตุ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะร้องไปไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ
ก็เลยขาดมานานตั้งแต่สมัยวัยรุ่นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับแต่ถ้ามีดีกรีนะครับร้องได้ทุกเพลงนะฮะ
เพลง
เพลงอะไรก็ร้องได้หมดเลยครับ ให้แต่ว่าขึ้นมาร้องได้เลยครับ
เออ
เพราะว่ามีเนื้อ
จบไม่จบไม่รู้
จบครับเพราะมีเนื้อเพลงนะ
แต่ถ้าไม่มีดีกรีเลย
ให้มีดีกรี
นั่งอยู่ไกลๆเขา
ก็อยากอายเสียงนะครับอ้าว ถ้ามี
อยากเต้นดิ
เต้นนี้มีดีกรีมีดีกรีเต้นได้หมดครับ
เออ
แต่ว่าถ้ามีดีกรีจะเต้นสนุกกว่ากันนะครับ
คือว่าจะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
มันจะได้อรรถรสกว่านะครับ
อืม
ยังไงก็ถ้าอยากให้ร้องเพลงให้ฟังนะครับก็ไม่ยากนะครับ
อืม
ส่งมานะครับเนื้อเพลงอะไรก็ได้ครับร้องได้หมดนะฮะ
อืม จะต้องมีดีกรี
นะครับยังไงก็ขอวิสกี้หรือว่า อะไรแบบนุ่มๆครับนุ่มๆ
อืมเพลงสงสัยจะไม่ได้เพลงหรอกนะ จะนอนเล่นไหม
อาจจะนุ่มๆนะครับเสียง
โอ้ ดูครับบรรยากาศตอนนี้
บรรยากาศวันนี้ดีมากนะครับเหมาะกับการร้องเพลงนะครับ
เออเนาะ
อ้าว
กับการร้องเพลงมีเนื้อย่างมาปิ้งสักเตานะคะโอ้อากาศจะดีมาก
เพลงเก่าๆก็ถ้ามีเนื้อเพลงมาก็ร้องได้หมดนะครับ
เอาเพลงเก่าๆเจ้าฟังเพลงอะไรบ้าง
โอ้เก่าๆฟังเฉลิมพลครับ
อืมไหนสักเพลง
เอาสักเพลงนะฮะ เอาเพลงนี้ไหนอ่ะ
เพลงเฉลิมพลเอ้าจะฟังบ่อย
เฉลิมพลนะครับโอ้เฉลิมพล ก็ ร้องไม่จบครับเหมือนกันครับ
อะไรอ้ายมันกี่เรา
โอ้ไอ้มันขี้เหลานะครับ ไอ้มันขี้เหลา แม่เจ้าเว่าถือแล้วล่ะ
โอ้
ดูช้างยังดีใจนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ยินไม่เคยได้ฟังเสียงอันเท่ๆของพ่อนะครับเนาะพ่อก็ไม่ค่อยมีงานสังสรรค์นะครับ
อืม ไม่ค่อยได้สังสรรค์สมมติว่าบ้านไหนก็มีสังสรรค์กัน ตอนเล็กเราก็จะมาอยู่คนเดียวนะคะ ก็จะมาพูดกับแม่บ้านว่าไม่มีใครคบเลย
ก็ ไม่มีใครครบนะครับ
เพราะว่าไม่ได้กินเหล้าเนาะจะไปนั่งอยู่กับวงเขาก็อะไรใช่ไหม
ครับ ก็จะอยากกินอยู่นะครับแต่ว่ากินแล้วร่างกายไปไม่ได้นะครับ
เออกินแล้วร่างกายแล้วก็นิสัยก็
และใส่กาวราว
ก้าวร้าว ดีกรีเข้าไปแล้วนิสัยก็จะก้าวร้าวกันมาทันทีกลายเป็นคนละคน
ก็เหมือนกับ พ่อเสกนะครับ
เออเหมือนกันเลยเหมือนกันตอนแบบว่าไม่ได้กินเหล้าก็จะโอ้โห ยกให้ก็อันดับหนึ่งนะแต่พอไปดีกรีเข้าไปแล้ว
ก็อันดับหนึ่งเหมือนกันนะ
ก็อันดับหนึ่ง
ไม่ธรรมดานะฮะ
เหมือนคล้ายๆพ่อเสกนะนิสัยจะคล้ายๆกันเลย
ทุกเชือกนะครับช้างอยู่ในบ้านนี่ก็เหมือนกันนะฮะ
เราก็เลย ไม่เอาดีกว่านะคะพักดีกรีดีกว่านะคะเพื่อความสบายใจของ ครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ ก็ไม่อยากให้ควานเล็ก ได้ดีกรีนะคะ
มีแต่คนขอครับ
ทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคน
ก็เลยจัดให้นะฮะ
ขอห้ามให้ควานเล็กนะคะเติมดีกรีเป็นอันขาด
เติมได้ในช่วงงานนะครับ
ได้
อันนี้คือขอเองนะครับแล้วก็พูดเองนะฮะ
ขอเองพูดเอง ก็
เอาเลยครับ แม่จ้า แม่ ไปมันนะสาวให้โลกที หัวใจโลกนี้ เต็มที่แล้วแม่เอ๋ย
รอนะคะให้จบคลิปนี้
ตัวหนุ่มบ้านไกล
ใจรอบเพลงนะ
จะมาแย่งน้องไปเฉยรีบหน่อยเธอนะแม่เอ๋ยอย่าเฉยเมยให้เสียเวลา ค่าน้ำนม <laughs> เอาแค่นี้พอนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆแรงเชียร์นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับอย่าลืม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับยังไงก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผ่านวิกฤตนี้ไปได้ สวัสดีครับจุงกา
สวัสดีค่ะ